มาถึงที่พักก็หมดสภาพเลยนะเธอ ดูสิเนี่ย เหนื่อยไหม
ไม่
เอ้า
อยากลงเล่นน้ำ
อยากลงเล่นน้ำเดี๋ยวเย็นๆก่อนเดี๋ยวแม่พาลงนี่มันร้อนมากไม่ไหวแดดร้อน
ไม่มันอากาศ ดี
อากาศดีแหละแต่แดดร้อนมากตรงสระว่ายน้ำอ่ะเดี๋ยวเย็นพาลง
แม่หนูไม่ร้อนหรอก
เอาแต่แม่ร้อนไง
ก็ไม่ใส่แว่นตากลางแดดอ่ะ
เดินทางมาก็อุ้มแม่หลับ จนถึงที่พัก แม่ก็ยังมานวดให้อีกโอ้ยลูกสาว แม่ทูนหัว เธอจับขาเหวี่ยงลงว่ายน้ำลงสระว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย
ลงได้
จับขาเหวี่ยงลงสระว่ายน้ำเลยเนาะ
นี่
แทนที่แม่นะเหนื่อยอ่ะต้องอุ้มตัวเองหลับมาจนสุดทางเนี่ยจนถึงที่พักเนี่ยน่าจะเหยียบหลังให้แม่บ้างนะ
กับลังให้
แล้วมาก็ต้องให้แม่นวดให้อีกอ่ะ
สวยเหรอ
ชอบไหมคะ
แต่หนูอยากเล่น
ตอนเย็นก่อนสิคะมันร้อนมากก็มันร้อนไงถึงแบบว่าตอนเย็นก่อนเงี้ย
มันร้อน
แล้วค่อยเล่นก็ได้ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะนั่งรถมาเนี่ย เห็นน้ำนี่ ตื่นเต้นกับสระว่ายน้ำเด็กกับน้ำ
ตอนมืดๆเด็กจะมาเล่น เหรอ
เด็กที่ไหนจะมาเล่นก็มีแค่เรานี่แหละ
เราไม่ ช่วยหนูเล่นไหม
ช่วย แม่ยังไม่ได้ สูบลมให้เลยชูชีพเธอยังไม่ถึงเวลาเล่นตื่นเต้นกับสระว่ายน้ำมากกว่านี้
แม่
นี่
กลับไปแล้ว
มาถึงกลัวคนนี้กลัว กลัว กลัว ฉันโตกลัวเลยครับ กลัวน้ำหรือกลัวเป็ด นี่ ส่วนคนนี้ตื่นเต้น ไม่มีเหนื่อยเลยค่ะพอเห็นสระว่าย